เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ สี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบหก กันเลยค่ะ ข้อ ยี่สิบหก นะคะ โจทย์ถามว่า cell junction ชนิดใดที่พบมากในเนื้อเยื่อบุผิวของลำไส้เล็ก แต่ไม่พบในเนื้อเยื่อบุผิวหลอดเลือดฝอยที่ถุงลมปอด อ่ะ choice หนึ่ง tight junction choice สอง gap junction choice สาม spot desmosome choice สี่ hemidesmosome และ choice ห้า ข้อ สอง และ สาม ค่ะ อ่ะ ข้อ ยี่สิบหก เนี่ยเขาพูดถึง cell junction ใช่ไหม หรือว่าเป็นการเชื่อมต่อของเซลล์ แล้วเขาถามว่า cell junction ชนิดใดเนี่ยที่พบมากในเนื้อเยื่อบุผิวของลำไส้เล็ก แล้วก็มี choice ให้มาตามนี้ ทีนี้เราก็ต้องไปรู้ก่อนว่า cell junction หรือว่าการเชื่อมต่อกันของเซลล์เนี่ยมันมีกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนอะว่า cell junction ชนิดใดที่มันจะพบในเนื้อเยื่อบุผิวลำไส้เล็กค่ะ อ่ะ มาดูการเชื่อมต่อกันของเซลล์หรือว่า cell junction นะคะ อ่ะ การเชื่อมต่อกันของเซลล์หรือว่า cell junction ประเภทแรกเนี่ย ก็คือเรียกว่า anchoring junction ค่ะ anchoring junction เนี่ยก็คือมันจะเป็นการยึดติดของเซลล์ผ่านโครงสร้างที่เหมือนเป็นการตอกหมุดเล็กๆเป็นจุดๆนั่นเอง ก็คือเชื่อมติดกัน คล้ายกับเหมือนกับการตอกหมุด ซึ่งด้วยความที่มันเชื่อมติดกันเหมือนกับการตอกหมุดเนี่ย ก็แสดงว่ามันก็จะสามารถมีสารผ่านเข้าออกได้นั่นเองโดยมันก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ คือถ้าหากใช้เส้นใย intermediate filament ในการยึดติดกัน เราจะเรียกว่า desmosome ค่ะ แต่ถ้าใช้ microfilament ในการยึดติดกันเราจะเรียกว่า adherens junction อ่ะก็คือ anchoring junction นะคะ จะมี สอง ประเภทก็คือ desmosome เชื่อมติดกันด้วย intermediate filament และ adherens junction ที่จะเชื่อมติดกันด้วย microfilament ค่ะ อ่ะ ทีนี้ anchoring junction เนี่ย ที่มันมีทาง desmosome และ adherens junction มันจะพบในประเภทไหนบ้าง ก็คือจะพบบริเวณผิวหนังนั่นเอง เพราะว่าบริเวณผิวหนังเนี่ยก็สามารถมีสารผ่านได้ใช่ไหมแบบ มีน้ำมีอิเล็กโทรไลต์ต่างๆ ผ่านเข้าออกได้นั่นเอง อ่ะ ต่อมามาดู cell junction ประเภทที่สองค่ะ cell junction ประเภทที่สองก็คือ tight junction สำหรับ tight junction นะคะ มันจะแตกต่างจาก anchoring junction คือ anchoring junction เนี่ยมันเชื่อมติดกันเหมือนกับการตอกหมุด มันเชื่อมไม่สนิท ทำให้สารผ่านเข้าออกได้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น tight junction เนี่ย มันจะเชื่อมแบบติดกันสนิทเลย ทำให้สารผ่านเข้าออกไม่ได้ อ่ะ จะพบ tight junction ในบริเวณไหนบ้าง ก็อย่างเช่น ภายในเยื่อบุผิวกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก แล้วก็ยังพบในเซลล์เยื่อบุท่อไตอะไรพวกนี้ด้วย พบในกระเพาะปัสสาวะด้วยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของ tight junction และบริเวณที่พบนะคะ ต่อมามาดู cell junction ประเภทสุดท้ายประเภทที่สาม นั่นก็คือ gap junction นั่นเอง Gap junction เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการ สื่อสารระหว่างเซลล์โดย เกี่ยวข้องกับการเกิดไซแนปส์ไฟฟ้านั่นเอง สื่อสารระหว่างเซลล์โดยไซแนปส์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งมันก็จะพบในบริเวณเซลล์ประสาทแล้วก็เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็น cell junction ทั้งสามประเภท Anchoring junction จะเป็นการเชื่อมติดกันที่เชื่อมไม่สนิททำให้สารผ่านเข้าออกได้ก็จะพบบริเวณผิวหนัง ส่วน Tight junction จะเชื่อมติดกันสนิทเลยสารจะผ่านเข้าออกไม่ได้จะพบบริเวณที่ อย่างเช่นเยื่อบุผิวกระเพาะอาหารลำไส้เล็กเยื่อบุท่อไตกระเพาะปัสสาวะซึ่งเป็นอวัยวะที่ เอ่อต้อง ต้องเชื่อมติดกันให้สนิทอะถ้าสารผ่านเข้าออกได้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นมา ส่วน Gap Junction จะเป็นการสื่อสารระหว่างเซลล์โดยอาศัยไซแนปส์ไฟฟ้าซึ่งบริเวณที่มี ไซแนปส์ไฟฟ้าเนี่ยก็อย่างเช่นเซลล์ประสาทแล้วก็พวกเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจนั่นเอง อ่ะตอนนี้นะคะน้องๆก็รู้จักกับ cell junction ไปทุกแบบแล้วเราย้อนกลับไปดูโจทย์กัน โจทย์เขาถามว่า cell junction ที่พบมากในเยื่อบุผิวลำไส้เล็ก แต่ไม่พบในเนื้อเยื่อบุผิวหลอดเลือดฝอยที่ถุงลมถุงลมปอดคืออะไรอ่ะเมื่อกี้พี่บอกไปอย่างชัดเจนเลยว่าบริเวณเยื่อบุผิวลำไส้เล็กเนี่ยเราจะพบ cell junction ประเภท tight junction เพราะ เซลล์เยื่อบุผิวลำไส้เล็กเนี่ยมัน ไม่ไม่ต้องการให้สารผ่านเข้าออกถ้าสารผ่านเข้าออกได้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราก็ตอบได้เลยว่า cell junction ที่พบมากในบริเวณเยื่อบุผิวลำไส้เล็กก็คือ tight junction ใน choice ข้อหนึ่งค่ะอ่ะสำหรับข้อยี่สิบหกเนี่ยคือถ้าน้องๆรู้จัก cell junction แล้วก็บริเวณที่พบ cell junction ชนิดนั้นๆเนี่ยก็จะสามารถตอบได้เลยก็ค่อนข้างเป็นความจำนิดนึงนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้